สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวรถที่ร้านครับผมประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2564 ครับผม เหลือไม่เยอะนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ 3 รายการที่พอให้ลูกค้าได้เข้ามาเลือกชมได้ครับ แต่ก็เร็วๆนี้น่าจะมีเข้าหลายรายการครับ เริ่มต้นคันแรกครับผม ตอนนี้ 36 แรงครับผม L 3608 DT จดทะเบียนปี 55 ครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม อุปกรณ์หน้าหลัง เครื่องเกียร์ดีครับ เก็บสีคันล่าง ราคาอยู่ 249,000 บาทครับ 249,000 บาท คันต่อมาคันนี้ 34 แรง อุปกรณ์หน้าหลัง เก็บสีช่วงล่างเช่นกันครับผม ผ่านล่างกระทะล้อ รถไม่มีเล่มนะครับคันนี้ครับผม อุปกรณ์หน้าหลังดันหน้าผานหลังผานหลังผานห้าครับ เครื่องดีครับผม สตาร์ทติดง่ายไม่เผาหัว ราคาอยู่ 159,000 บาทครับ 159,000 บาท คันต่อมา คันนี้ 36 แรงครับผม รถเพิ่งมาถึงคันนี้ปี 53 นะครับ สภาพพร้อมใช้เช่นกันครับ สีสันเดิม อุปกรณ์หน้าหลัง เล่มชุดโอนครับคันนี้ครับผม ราคาอยู่ 259,000 บาทครับ 259,000 บาท ฝั่งนี้ 2 รายการติดจองนะครับผม 39 ติดจอง 45 ติดจองครับผม เร็วๆนี้จะมี 45 แรงเข้าใหม่นะครับ 1 รายการ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ มือหนึ่งมือสองพอมีให้เลือกนิดหน่อยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สต็อกสินค้าครับผม ก็จะมีโรตารี่เมตร6เมตร8ราคาเริ่มต้น 20,000 กว่า 30,000 ครับผม 30,000 กว่าบาท อย่างตัวนี้สวยๆก็อยู่ 38,000 บาทครับผม ผันใหม่ 25,000 เอ้ย 29,500 บาท 29,500 บาท ยกล่องใหม่ 15,500 บาทครับผม โรตารี่ 2 เมตรก็มีนะครับ เครื่องหยอดข้าวก็มีครับผม หลายรายการ โรตารี่วิเชียรตัวละ 22,000 บาทครับผม ตัวนี้วิเชียร ตัวนี้โชคชัยครับผม 22,000 บาท สินค้าทุกรายการต่อรองได้นะครับผม แวะเข้ามาชมได้ครับ ร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 753 0984422502 ครับ ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1กิโลห่าง3แยกหนองงูเหลือม3กิโลห่าง4แยกบ้านจาน7กิโลครับผมติด ถนนสี่เลนแล้วนะครับผมเส้น2085กันทะลักกันทลมหรือกันทะลักวารินพ่อแม่พี่น้องท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับหรือมาไม่ถูกก็กดตามลิงก์วิ่งตาม GPS นะครับเดี๋ยวผมปักตำแหน่งไว้ให้ครับผมขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับผม สวัสดีครับ